สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเทคนิคดีๆกับเคล็ดไม่ลับนะครับ ที่จะให้สังเกตสำหรับคอหุ้นนะครับ หรือว่าคอหวยหุ้นทั้งหลายนะครับ ที่ อาจจะเคยคำนวณแล้วมันไม่ได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ไม่ต้องคำนวณนะครับ เป็นข้อสังเกตแล้วก็ เฮ้ยดูผลแล้วมันเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาคิดนะฮะก็เอาหลักการสังเกตตรงนี้ไปใช้โดยเฉพาะสายรูดกับสายวิ่งนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะ work สุดแล้วล่ะ นะฮะสำหรับนิเคอิวันนี้นะครับ แม่ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่หลายคนนิยมมากนะฮะนิยมมากเพราะออกตอนเช้านะครับ 9:30 นแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง บ่ายโมงตรงพอดีนะฮะ ผมอยากให้สังเกตตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ คือนิเคอิมันออกเลขไม่กี่ตัวนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้โอ้โห มาครบเลยนะฮะ ผมจะให้ดูหลายๆงวดแล้วนะครับเป็นภาพรวมแล้วจะให้สังเกตนะฮะว่า เลขตัวไหนมันมาค่อนข้างที่จะบ่อยที่สุดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 80% นะครับอ่ะผมมาให้ดู ยืมเพจหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเพจลอตโต้นะฮะ ลอตโต้ดีเทคนะฮะนี่ฮะ ดูฮะ เลขที่มาบ่อยที่สุดนะฮะของนิเคอิสังเกตตรงนี้ครับ3นะฮะ3กับ8ส่วนใหญ่มาคู่กันนะครับส่วนใหญ่นะฮะ3นะฮะ3 3 8ใช่ไหมฮะ3กับ83 8มาด้วยกันนะฮะอันนี้8นะฮะพักไปวันหนึ่ง3 8อันนี้3นะฮะ แต่3เยอะกว่านะฮะ3 3ถ้าเป็นช่วงบ่ายสังเกต6มาด้วยเนาะ3นะฮะ3 3 3 3ก็ยังมาอีกนะฮะ3ฮะ3 3ฮะ เบรกไปวันหนึ่งครับ มา3อีกแล้วฮะแล้วก็มา3นะครับ เบรกไปช่วงเช้าแล้วก็มา3อีก พรุ่งนี้ก็ หรือว่าวันถัดไปนะฮะ ไม่ต้องคิดฮะ ไม่ต้องคิดนะครับมีโอกาสลุ้นนะฮะ เยอะมาก แล้วผมก็ให้ไปสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกัน ก็คือฮานอยครับ เทคนิคตรงนี้เอาไปใช้นะฮะฮานอยปกติผมจะให้เอาผลของนิเคอิเช้าหรือบ่ายนะครับไปซื้อฮานอยนะฮะ มันจะถูกแต่ว่า มันจะสลับกันครั้งหนึ่งนะฮะก็คือของวันที่ไหนเนี่ย วันที่10นะฮะ ก็คือว่าผมทำคลิปวันนี้นะ ตอนเช้านะฮะมันเอาผลฮานอยของเมื่อวานครับ ผลฮานอยเมื่อวานก็คือวันที่9เอาวันที่7นะฮะวันที่9วันที่9โทษที369นะฮะ3ตัวเลย มาออกนะฮะ ฉะนั้นพรุ่งนี้นะ <coughs> หรือว่าวันถัดไปนะครับคุณจะไปซื้อฮานอยนะครับ คุณดูเลขจากนิเคอินะครับ2ตัวแล้วก็เอาไปจัดซะ เป็นแนวทางเฉยๆนะแต่บางทีมันก็ไม่ได้เข้านะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่มันเข้าจริงๆนะครับไปลองดูแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าคิดไม่ออกนะครับ รูด3ไว้เถิด เราจะโชคดีนะครับ ไม่ต้องคิด นะฮะไม่ต้องคิดนี่คือหลักการง่ายๆครับสามารถที่จะนำไปใช้ได้สำหรับสายรูดคิดไม่ออกไม่ต้องไปหาใครฮะ จำไว้เลยรูด3ไว้นะครับจะโชคดีผมเขียนให้หน่อยนะฮะ นิเคอินะครับ รูดไปเลยครับ วิ่งก็ได้สายวิ่ง นะถ้าจะเจาะก็ไปเจาะเอาแล้วกันนะฮะ3ไม่ผิดหวังฮะ 80% นะครับถ้านั่งไล่สถิตินะฮะเอานี้เอาผลเลยนะไม่ต้องเอาตัวบงตัวเปิดนะ ลองสังเกตดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า นะครับนี่คือนิเคอิ อ่ะส่วนจะเป็น หุ้นไหนอะไรไงข้อสังเกต ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่ากันนะฮะในคลิปถัดๆไปก็อย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับเข้ามากด Subscribe ไว้นะฮะ รับรองจะโชคดีนะครับโอ้แล้วมีคลิปต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับคลิปการเกษตรคลิปนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากมายสาระความรู้นะฮะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะนี่ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามากดให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณฮะ <coughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปถัดๆไป วันนี้ลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ